เรื่องจริงผ่านจอ The Series การจากไปของคุณยายหนูนินหรือคุณยายนิน หญิงสูงวัยอายุ แปดสิบเก้า ปี กลายเป็นเรื่องโศกเศร้าที่ไม่มีใครรับได้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น นั่นก็เพราะว่าเธอไม่ได้จากไปด้วยอายุขัย แต่กลับถูกคนใจบาปที่รู้จักมักคุ้นทำร้ายและลงมือฆาตกรรมเพื่อชิงทองที่ยายนินสวมใส่อยู่
ตามปกติคุณยายแกชอบใส่สร้อยอย่างนี้อยู่
ประจำเป็นประจำเป็น
เคยเตือนไหมเราเป็นห่วงเคยเตือนท่านไหม
ก็บอกแม่แล้วว่าทองตอนนี้ราคาแพงแม่ระวังหน่อยนะ
อืมคิดว่าเป็นเรื่องทรัพย์สินเรื่องเงินอะไรเนี่ยค่ะ ที่มันจงใจค่ะ
ตามปกตินี่ยายจะชอบใส่ ใส่ทองอยู่บ่อยๆ
ค่ะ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 ใส่อยู่บ่อยๆเลยค่ะ เพราะมันมารับหลายครั้งแล้วเนี่ยค่ะ แต่ทำไมครั้งนี้มันฆ่ายาย
ยายนินหายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยเธอบอกกับคนที่บ้านว่า จะออกไปทำธุระที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในเมืองนครศรีธรรมราช นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างของนายเจริญศรีจำรัด หรือนายเตี้ยวัย ห้าสิบห้า ปี ผู้ที่คอยรับส่งยายนินมาเกือบเกือบหกปีแล้ว หลังจากนั้นยายนินก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
ตำรวจได้ได้รับแจ้งวันที่สิบพฤษภา ประมาณ บ่ายสองกว่าๆได้รับแจ้งว่าแม่ได้หายไปจากบ้าน ไม่รู้ไปไหน ยังไม่กลับบ้านทีออกไปตั้งแต่วันที่เก้า ที่มาแจ้งช้านะไม่ได้สงสัยอะไรมากเพราะว่าแม่เวลาออกไปจากบ้านเนี่ยแกจะกลับบ้านประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มตามคำให้การของลูกเลยนะนะอ่าแล้วก็บางทีก็
ครับผม
นอนค้างคืน
ตามปกติแกก็หายไปแบบนี้บ่อยๆ
ไม่ค่ะไม่สมัยก่อนอะได้ค่ะ สมัยก่อนแกหายไปสัก วันหนึ่งอะไรแล้วเนี่ยแกชอบดูลิเกค่ะ แกไปดูลิเกสักวันหนึ่งแล้วแกก็กลับมาบ้านแล้วแกไม่หายไปว่าเป็นวันเป็นอะไรค่ะพอแกไปดูไปตอนเย็นหนึ่งแกก็กลับมาแล้วสักสามทุ่มเนี่ยค่ะ แต่ครั้งนี้ผิดปกติที่แกหายไปนานก็คิดสงสัยแล้ว
ด้วยภาพหลักฐานที่ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดหลายตัวด้วยกัน พบนายเตี้ยคือคนสุดท้าย ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์พายายนินหายไป ทำให้ลูกๆสงสัยนายเตี้ยเป็นพิเศษ
แจ้งความเสร็จแล้วก็ผมออกตะเวนหามันคือเราก็ไปถามด้วยมารยาทว่าไอ้เตี้ย มึงพาแม่ไปไว้ไหน มันบอกว่า อ่าผมไปส่งอย่างเดียวไม่ได้ไปรับแต่มันโกหกแล้วเพราะว่าผมรู้แล้วว่า มันไปรับ
ใช่
ไปรับแกด้วยแล้วก็พาพ้นเข้า ดูกล้องวงจรปิดเข้าไปซื้อของที่ เคหะ แล้วก็พาแกเลยบ้านนรเศรษฐ์ไม่ได้แวะเข้าบ้านดูกล้องแล้วแล้วก็ไปเจอมัน มันพูดโกหกเราก็ไม่ใจแต่ไม่อยากจะแปลกหน้าให้หูตื่น
นายเตี้ย ตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที แต่ด้วยหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด ที่ไม่สามารถฟันธงได้ว่าเขาคือตัวการของเรื่องนี้ จนกระทั่ง ลูกๆได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเรื่องของทรัพย์สินที่ติดตัวไปกับคุณยายนิน
พอวันที่สิบเอ็ด แกมาหาตำรวจอีกครั้งหนึ่ง บอกว่าแม่ที่หายไปแม่มีสร้อยคอทองคำห้าบาทมีแหวนหนึ่งสลึงตำรวจก็ ออกมันแล้วถ้าอย่างนี้แต่วันที่สิบเอ็ดน่ะเป็นวันเลือกตั้ง
ใช่
เป็นวันเลือกตั้งตำรวจอยู่ที่โรงสายสืบที่ของเมืองนครเว้นไว้สองคนก็ไล่กล้อง ไล่ต่อจากเมื่อวานไล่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 จนไปถึงไอ้เกือบถึงไอ้ที่เกิดเหตุนั้นแล้วแต่มันขาดกล้องอยู่ตรงนั้นนิดนึง
ครับผม
ตรงนั้นนี่พอหลังเลือกตั้งปั๊บผม รองผู้กำกับสืบแล้วก็สายสืบสายปอไปที่บ้านไอ้เตี้ยเลย
เราสงสัยมันตั้งแต่ต้นแล้ว
หมดสงสัยแล้วไอ้พอบอกว่าไม่ไอ้สร้อยเนี่ยมีสร้อยด้วยด้วยวันที่เวทนะตอนเย็นไปบ้านไอ้เตี้ยเลย
หลังรวบรวมข้อมูลแล้วปะติดปะต่อเรื่องราวทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดข้อสงสัยหลายอย่างในตัวของนายเตี้ย จึงลงพื้นที่ไปบ้านของเขา แต่กลับไม่พบนายเตี้ย
ยังมีความหวังอยู่ค่ะ วันแรกยายไม่กลับมาก็มีความหวัง ก็รอยาย แต่พอวันที่สองก็ยังรอยายว่าอาจจะยายจะกลับมาบ้าน ยังมีความหวังว่ายายคงไม่ตายค่ะ
ก็ผมได้ได้แต่ภาวนาขอให้ คุณยาย อย่าเสียหาย ขอให้มาด้วยปกติอย่าไม่ อย่าเป็นแบบอื่น
จนกระทั่ง มีการไป ตรวจค้นจนกระทั่งพบว่ายายเสียชีวิตแล้ว
นั่นแหละไปตรวจค้นจนเสียชีวิตผมเสียใจมากๆเลยว่า ว่าแม่แกไม่จะไม่จะมาเสียชีวิตในรูปแบบนี้
จนกระทั่งวันที่ สิบสอง พฤษภาคม วันที่ไม่มีใครคาดคิดว่ายายนินได้จากโลกนี้ไปแล้ว หลังได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่าพบศพของยายนิน ที่ป่าละเมาะริมถนน สายเทิดพระเกียรติ ตำบลปากนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งศพถูกยัดไว้ในกระสอบปุ๋ยสีขาวขนาดใหญ่
ข้าวก็ไม่ได้กิน เวลาแกกินข้าวลูกชายให้รถมาแล้วก็มันพามาแกไม่ได้กินข้าวกินยาแกไม่ได้กินอะไรเลยมีแต่ตาย
ผูกมัดปากถุงเอาไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บข้อมูลต่างๆ พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดกระสอบตรวจสอบร่องรอยตามร่างกายของยายนิน ตลอดจนที่มาของการเสียชีวิต ซึ่งชี้ชัดว่า มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นเพื่อชิงทองไป
พอพบศพปั๊บก็แจ้งแพทย์ร้อยเวรแจ้งแพทย์แจ้งอะไรต่างๆไปพิสูจน์หลักฐานก็ พิสูจน์แล้วว่าเป็นคุณยาย ผมก็รีบมาทำการออกหมายจับ แต่กว่าจะออกได้นะเกือบมาทุ่ม ทำตั้งแต่เย็น ถ้าไม่พบศพก็ไม่ออกง่ายแน่ศาลท่านไม่ออกง่ายเพราะเป็นเป็นโทษหนักโทษประหารชีวิต
แต่ไม่ทันการครับนายเตี้ยได้หนีไปพร้อมกับทรัพย์สินของยายนิลแล้ว ซึ่งมีสร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาทแหวนทองคำสองสลึง และเงินสดอีก หนึ่งหมื่น บาทรวมมูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียว
ประสานกองปราบประสานสืบภาคประสานจังหวัดอ่าแล้วก็สืบของผมอ่าแกะเบสโทรศัพท์แกะแล้วตอนแรกมันไปทางนั้นแล้ว สักพักหาย มันปิดโทรศัพท์ไปทิ้งหมดแต่รู้ว่ามันมีพวกอยู่ที่มันเคยไปทำงานอยู่ที่เกาะสมุย อ่าแล้วก็เบสก็ไปไปหล่นก่อนถึงเกาะสมุยเพราะมันมันทิ้งหมด
หลังทราบพิกัดของนายเตี้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำกำลังพร้อมหมายจับไปจับกุมนายเตี้ยทันที เมื่อนายเตี้ยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาก็พยายามวิ่งหลบหนีไปทางทุ่งหญ้า แต่สุดท้าย ก็ไปไม่รอด เจ้าหน้าที่จับกุมได้ในที่สุดครับ
เป็นน้องเราไม่ใช่เราลองเล่าให้ฟังเพราะอะไร
ผมไม่มีตังค์เลยหน่วยใหญ่ใช่ใช่ร้อยว่า เพื่อผมทำเลย
เรามีครอบครัวไหม มีรู้ไหมทำได้ยังใช้ได้
มาผมจะทุกไอ้ลูกเนี่ยผมทำอะไรทุกงาน
ต้องไม่รู้เรียน
ไม่ลูกก็ไม่มีตังค์
เบื้องต้นนะครับ ผู้ต้องหาได้ให้การ รับ ว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ แล้วก็ได้ยึด เงินสดนะครับ ได้จำนวน แสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับส่วนเงินที่เหลือหลังจากที่นำ ทองไปขายแล้วก็ได้ซื้อ ทองอีกสองเส้นเส้นละสองสลึง
นายเตี้ยถูกควบคุมตัวไปยังร้านทอง ที่เขาได้นำสร้อยคอทองคำและแหวนไปขายมาก่อนหน้านี้ เพื่อนำเอาของกลาง กลับมาคืนญาติผู้เสียชีวิต และในวันเดียวกันนายเตี้ยก็ถูกนำตัวมายังสภ.เมืองนครศรีธรรมราช เพื่อมาดำเนินคดีและรับโทษ กับสิ่งที่ตัวเขาเองได้ก่อเอาไว้ ซึ่งมีโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ล่าสุดนายเตี้ยถูกฝากขังอยู่ที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
เราเคยก่อเหตุฆ่าคนตายแบบนี้มาก่อนไหมครับ
รับสารภาพว่า รู้จักคุณยายมาประมาณ ห้าถึงหก ปีแล้วคุณยายก็ใช้บริการรถอยู่เวลาไปไหนแล้วพวกนี้ครับนะ แล้วก็ มันก็เห็นว่าคุณยายเนี่ย ใส่สร้อยมา มานานแล้วไม่ใช่เห็นตอนนี้มันบอกว่าที่ว่ามันทำเพราะว่าเพราะสร้อยห้าบาทอย่างเดียว มีคำให้การของเขาเขาบอกว่าที่ทำเพราะอยากได้ได้สร้อยไปไปไอ้สร้อยเนี้ยไปขาย
ใช้บริการตั้งหกปีห้าปีหกปี ไม่เคยมีปรากฏการณ์ที่ว่า จะพาแกไปทำร้ายร่างกาย พาแกไปทำจนเสียชีวิต
ยายรู้จักกับกับไอ้เตี้ยนี่นานเลย
นานแล้วค่ะยายรู้จักนานแล้ว
คือใช้บริการอยู่บ่อยๆ
ค่ะใช้บริการอยู่บ่อยๆค่ะ แต่ครั้งนี้ไม่รู้ทราบว่าเป็นยังไงสงสัยมันจะขัดเอินหรือว่าอะไรค่ะ ครั้งนี้ที่มันมาทำได้อะค่ะ
กลับบ้านนะแม่นะ ให้แกกลับบ้านมาอยู่กับเราเลย
ไม่มีใครคาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับยายนิน อีกทั้งคนที่เป็นฆาตกรก็คือคนที่รู้จักมักจี คอยไปรับไปส่งยายนินมาเกือบหกปีแล้ว คดีนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในละแวกนั้น รวมไปถึงประชาชนอย่างเราๆเป็นอย่างมากทีเดียว ชมเรื่องนี้แล้ว ก็ให้พึงระลึกและก็ระมัดระวังไว้อย่างสม่ำเสมอนะครับ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน เพราะคนสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ รู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน
อยากจะฝากไปถึงไอ้เตี้ย ให้มันรับกรรมให้ถึงที่สุดค่ะ ให้มันรับกรรมให้มันตายตามไปเพราะว่ามันทำยายทารุณมากเลยค่ะ
อ่าไอ้เตี้ย ชีวิตของมึงไม่มีความสุขอยู่แล้ว กูว่าเครียดแค้นมาก ไอ้ไอ้ที่ว่ามาขออารมณ์จำไม่ต้องมาหรอกกูเครียดแค้นมากมึงมาทำกับคนแก่ได้ไงคนแก่รุ่นย่ามึงแล้ว ขอให้ชีวิตมึง เป็นทาสแม่ทุกชาติไป
หลายเหตุการณ์หลายคดีที่ผ่านมา แรงจูงใจมักจะมาจากเรื่องของทอง รวมไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับยายนิน ยิ่งช่วงนี้ราคาทองสูงขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นแล้วหากจะสวมใส่ก็พึงระวังกันด้วย หรือทางที่ดีก็อย่าไปสวมใส่เลยครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินครับ
จะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างในการเตือนกับภัยใกล้ๆตัวที่ว่ามีการสวมสวมสร้อยสวมทรัพย์สินอย่างนี้
ก็ แจ้งข่าวมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่ากรณีท่าน ใส่ใส่ทองแล้วก็ ออกไปจับจ่ายใช้สอยนะครับก็จะเปิดช่องโอกาสให้กับ คนร้ายซึ่งอาจจะเป็นคนร้ายที่ ไม่ใช่คนร้ายในกมลและสันดานนะครับเปิดช่องโอกาสให้เขาเพราะฉะนั้นในการสวมใส่ทองก็ขอให้ใส่อย่างมิดชิดนะครับ นะครับหรือเก็บไว้นะครับไม่ควรออกสู่สาธารณะและก็เปิดเผยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ราคาทองคำมีมูลค่าสูงนะครับก็ขอแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยครับ
เรื่องจริงที่คิดถึง เปิบพิษคางคก
คือผมเนี่ยห้ามไม่ได้เรื่องการกินตามประเพณีหรือกินตามที่ครอบครัวบอกต่อกันมาแต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกได้เนี่ยกินแล้วมันตาย ขอให้หยุดกิน